จิตอาสาพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมใจบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 พร้อมครอบครัวรวม 12 คน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย โดยการบริจาคโลหิตครั้งนี้ได้ปริมาณโลหิตทั้งสิ้นจำนวน 5,400 มิลลิลิตร ณ หอประชุมอำเภอพนานิคม อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร วันเดียวกันนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ร่วมกับจิตอาสาภาคประชาชน ประกอบกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีนางสาวชนาทิพย์เกาะสูงเนิน ปลัดอำเภอท่าบ่อเป็นประธาน ณ วัดกัสสปะมะทุโรม ตำบลบ้านทอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ ทุกเวลาและทุกโอกาส
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส